สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน rov เร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า กันยายนนะฮะเป็นวันที่เราต้องจอง iPhone สิบห้า นะแฮ่ไม่ใช่ วันนี้ครับเป็นเราก็เปิดเกมที่เรารักนะเกม rov มาพับกบพบกับกิจกรรมหุ่นรบพิฆาตจักรวาล การันตีสกินเอเลนดอร์หรือว่าสกินทาจิในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ว้าว และถ้าหากมีมูลาดกาแล็กเซียหรือว่าสกินแวนที่เป็นระดับ legend นะครับ ลดสูงสุดถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า แล้วก็ยังมีการสุ่มชิ้นส่วนในร้านค้าที่เป็นสีทองนะครับ กล่องเนี่ยผมไปดูแล้ว ราคาคือ เก้า คูปองนะครับ สกินวันนี้ของเราพระเอกของเราก็คือ เอส ที แอล เจ็ดสิบเก้า Tulen นะครับ นั่นคือ ทูเลน หุ่นยนต์กันดั้มของเรานั่นเอง กิจกรรมเนี่ยจะมีให้ถึง สอง อาทิตย์นะครับ คือวันที่ สิบห้า กันยาถึง ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ เราไปรับชมกันเลยว่ามันจะแพงแค่ไหนนะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าสกินมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ ใครเป็นเมนก็ควรจะสะสมไว้นะ เสียงเอฟเฟกต์อะไรมันเพราะหูนิดนึงนะครับ โอเค อ่าเราไปดูกิจกติกากติไก่นะครับ อันดับแรกมันจะให้เราเลือกอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งคือรางวัลที่แทนสกินนะครับ อ่า ก็คือผมทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจาก สิบ ลูกแก้วนะ แล้วก็ยังมีสกินที่แถมในกิจกรรมอยู่ทางขวามือนะครับ ก็เลือกไปนะครับ เลือกเสร็จก็ ก็ไปเปิด ถ้ามีกาแล็กเซียมูลาดหรือว่าแวนเนี่ย ก็จะสามารถปิดได้หนึ่งช่องนะ เราก็ปิดช่องที่เป็นหินนาคอส หินบัตเตอร์ไฟหรือช่องที่เราไม่อยากให้เป็นได้นะครับ โอเค พอปิดหนึ่งช่องแล้วก็ไปสุ่มกันเลย อ่ะ แล้วคราวนี้เรามาดูราคานะครับ มันจะมีทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะครับ ในการสุ่มนะ ก็คือคำนวณเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดไม่ครบทุกช่องเนี่ย ก็จะลดไปอีกประมาณ ห้าร้อย นะครับ ก็คือประมาณ สองพัน นิดๆนะฮะ สำหรับใครที่อยากเติมคูปองนะ ไปเติมได้ที่ร้าน Over Top Up นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งทั้ง ไลน์ และก็ Facebook ให้นะฮะ ตรงลิงก์ description นะ ทักไปนะครับ ตอนนี้เรทราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปองนะ ยังไงก็ไปจัดตรงนั้นก็ได้ นี่ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าผมเติมตรงนั้นจริงๆนะ คิดว่าถูกที่สุดนะตอนนี้นะครับ โอเค อ่ะ ไปฮะ ก็คือเหมือนเดิมครับ กิจกรรมนี้ผมจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะ แต่จะมารีวิวนะครับ ก็คือเนี่ยมันก็จะมีทีเด็ดก็คือพวกชิ้นส่วนม่วงกับชิ้นส่วนสีเทาๆนะครับ แล้วยังมีตัวไออุกกาบาตเนี่ยดวงดาวนะฮะ ใช้ในการไปแลกสกินได้ ซึ่งไอวงแหวนดวงดาวนั้นนะผมสุ่มและไปดูคลิปในตอนตอนที่ผมไลฟ์ได้นะครับ ไลฟ์ประจำวันที่ สิบสี่ นะ ตอนท้ายๆคลิปผมมีสุ่มอยู่ ผมสุ่มไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับ ตก ยี่สิบห้า ครั้ง ผมได้ดวงดาวมาแค่ สามสิบห้า นะ ซึ่งเกลือแบบเกลือมากๆนะครับ โอเค อ่ะ น้ำเยอะแล้ว ต่อไปเราไปดู เดี๋ยวขอดูโปรโมชั่นนิดนึงครับ ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับเอื้อกิจกรรมนี้ไหมนะ ยังไม่มีนะครับ โอเค เราไปดูรีวิวสกินทูเลนกันได้เลยครับ นี่ อันนี้นะครับก็เป็นซีนเปิดตัวของทูเลนนะ ยิงเปี้ยงเข้าไปเลยครับผม โอเค ขอหลบหน้าตัวเองมานิดนึงนะครับ นี่ อ่ะ คราวนี้เรามาดูรีวิวคร่าวๆของสกินทูเลนนะ เอาเฉพาะที่มีเอฟเฟกต์นะครับ ทูเลนเนี่ยมีทั้งหมด แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สกินแล้วนะทุกคนรวมร่างต้นด้วย ซึ่งเข้าขั้นแบบลูกคนที่สองและลูกคนรองแล้วนะ โอเค อ่ะ ที่มีเอฟเฟกต์สกินแรกนะครับ นั่นคืออันนี้เลย สกินสงกรานต์ตูเลนนะ
Look into me
แต่ว่าผมมองว่ามันคือระดับ ultimate นั่นเอง
and see eternity.
อ่า ชื่ออะไรอ่ะ Astro Walker นะครับ สกินก็จะเป็นดวงดาวเสียเงินยิงไปจิ้วจิ้วจิ้วนะครับ แล้วสกินนี้เป็นสกินเจ้าชายหิมะนะครับ ยิงน้ำแข็งไปเปี้ยเปี้ยเปี้ยเป็นสกินคู่กับ Butterfly นะครับ สกินต่อมาที่มีเอฟเฟกต์ก็คือสกิน
I break, I mend.
สงกรานต์ย้อมสีทองฮะ
I create and I destroy.
แหม เป็นจักรวาล อ่า นั่นแหละครับ
Forever.
ก็คือเป็นระดับ Extreme นะครับกวนมาขายบ่อยเหลือเกิน สกินทีเด็ดของของทูเลนก็คือสกินนี้ครับ
I have seen it all.
สกินทูเลนกระบี่นะ นี่ เท่เร้าใจแพงสมชื่อแน่นอนครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าสกินนี้จะเข้ามาในตอนกิจกรรม Mystery Box นะครับ ปลายปีนะ ใครที่มีสกินเยอะอยู่แล้วเนี่ย รอจับจองสกินนี้ได้ในราคา สามร้อยเก้าสิบ คูปองเลยทีเดียวเชียว และสกินต่อไปเป็นสกิน Valor Path ครับ
Kneel before your master.
Flaming Dragon นะ อ่ะ สกินนี้ก็จะมีส่วนตกแต่งสกินหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ อ่า ก็จะมีสามสีนะครับ โอเค เอฟเฟกต์ก็พอได้ครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็น
Kneel before your master.
สกิน ทหารนะฮะ ตูเลนเป็นทหารนะ เวลาแบบติด passive จะมีปืนปัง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 ยิงนะฮะ ก็สวยใช้ได้ แล้วสกินนี้เป็นระดับ Miracle ที่จะวนมาขายอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ คูปองเป็นประจำนะครับ นั่นก็คือ Drawing Fire Tulen นะ
As long as I breathe,
สวยใช้ได้ตอนยิง ulti มันจะสวยแบบ
Kunlun shall not fall.
เป็นอัญเชิญอะไรวงๆ แล้วปล่อย ulti ไปตึ้มนะครับ และอันนี้เป็นสกิน collab กับเกม
Pouring down in torrents.
เอช โอ เค นะครับ Augury of Rain นะ ทูเลน สวยครับ อันนี้เป็นสกินจีนที่ เอฟเฟกต์เปิดตัวก็อลังการด้วยราคา หกร้อยเก้าสิบ อ่ะ มัน หกร้อยเก้าสิบเก้า อะไรเงี้ย โห มันเอฟเฟกต์เต็มเกินท่าวงท่าวาร์ปนะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูสกินพระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือ เอส ที แอล เจ็ดสิบเก้า tulen นะครับ ทูเลนหุ่นยนต์นะ มันจะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ บอกไว้ก่อน ซึ่งผมมีครบทุกสีนะ สีทองจะเป็นอะไรที่หายากที่สุด เพราะว่าต้องเปิดกล่องสุ่มเท่านั้นนะครับ สีม่วงเนี่ย อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ และสี เทาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ถ้าถอดเลย มันจะเป็นสีอะไรล่ะ ผมก็ลืมไปอ๋อ เป็นสีนี่ แดงแดง
Insects don't
แดงแดงเทาๆนะ โอเค
fight by my side.
อ่า ตอนนี้ก็ร่างต้นของมันนะ แต่ขออนุญาตรีวิวด้วยสีทองเลยนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอเค ไป เราไปลองเอฟเฟกต์กันเลย
The Interstellar Federation will echo throughout every
โอเคฮะ ไป เข้าหน้าโหลดนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ ประมาณหกนาทีกว่าละ มา
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฝากดูแลตู่ด้วยป้อมด้วยนะครับ ยังไง นี่ ถ้าวาร์ปดูนะครับ นี่สีทองมันจะแบบอลังการอย่างนี้แหละนะ ทุกคน โมเดลคือค่อนข้างสวยเลยนะ ลอยอ่ะ มันแบบเดินแล้วลอยลอยแอดมีไอพ่นรองเท้านะครับ
I do not have
อ๋อ จริงๆไอพ่นมันมีตลอดนะ แต่ว่าแบบเดินเหมือนเดินด้วยไอพ่นนะครับ อ่ะ ถ้าวาร์ปนะครับ นี่เป็นการเปิดฮาโลแกรมนะ แล้วก็มีแท่นยิงตูเลนขึ้นไป ยิงหมุนหมุนแล้วก็ยิงเปรี้ยงขึ้นไปครับ โอ้โห สวยงามจับใจนะ สไตล์มิราเคิลนะครับ skill หนึ่งเป็นการยิงจรวดไปสามทางนะ โอ้โห อย่างเฟี้ยว จรวดมันเปลี่ยนสีด้วยปะเนี่ย สีทองปะเนี่ย ไม่น่าเปลี่ยนฮะ โอเค skill สองนะครับ คือ Thunder Strike นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ นี่แหละฮะ เป็นการเคลื่อนที่นะ นี่ ทิ้งร่างไว้แล้วก็วับไปฟึบ เสียงก็หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไซบอร์กนะฮะ อ่า แต่เสียง อ่า เสียงจรวดก็ใช้ได้ครับ ไป ไปดู skill ultimate นะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ติด passive ก่อนครับ โอเค อ่า มาดู passive แล้วครับ เป็นเหมือนกับแบบหุ่นยนต์เกราะหุ่นยนต์นะ ล้อมรอบตัวทูเลนนะครับ สวยงามนะ แล้วก็การยิง passive ไปมันก็คือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไอ้เกราะครับไปฟาดยิงเหมือนดีดเปี้ยเปี้ยเปี้ยนะครับ อ่า สวยงามนะ โอเค ไปดู skin ultimate นะครับ ไป ยิงเพื่อน นี่เป็นการแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปืนมันเป็นแบบปืนหุ่นยนต์นะคน โอ้โห นี่ โอ้โห จัดเต็มนะสำหรับปืนนะ สวยงามมากทุกคน ก็แต่ในราคา สองพัน เนี่ยก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะ ใครเป็น main ผมว่ามันก็ก็สวยสมราคากับทูเลนนะครับ แต่ก็เอาจริงๆสำหรับใครที่เป็น main นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีแค่ skin ทีเด็ดแค่ทีเดียว ถ้ามีกระบี่แล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้วก็ได้ครับ อ่า แต่สำหรับใครที่กำลังทรัพย์เหลือนะ ก็ก็ได้ครับ หรือว่าน้องๆคนไหนนะ มีแค่ที่มีเอฟเฟกต์พอเล่นได้ก็จบแล้ว หรือว่าไม่ต้องมี skin เราก็เก่งได้นะครับ โอเค skin แค่เสริมความสวยงามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงฝากนะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะ หรือว่าชอบคลิปของผมรวมๆนะ แล้วอยากเจอกันบ่อยๆนะครับ ก็จัด Subscribe นะครับ หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ยังไงรบกวนด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ